เราละหมาดกอฎอ ตามหลังอิหม่าม ที่ละหมาดอาดะ ได้ไหม เราละหมาดกอฎอ ตามหลังอิหม่ามที่ละหมาดอาดะได้ไหม เดี๋ยวพี่น้องจะงงอะไรกอฎออะไรอาดะเหล่า พี่น้องครับ กอฎอนี่ไม่ถึงละหมาดชด นั่นอาศัยเดิมถ้าแปลคำว่าละหมาดกอฎอละหมาดชด และเข้าในคำว่าชด ถึงไม่เนียชดแต่มันนอกวักตูก็จะเป็นชดโดยปริยายของมัน เราไม่ได้เนียชดนี่ แต่เราละหมาดซอฮูในวักตูนี้นี่ ทั้งที่อิชาเสร็จแล้ว เราละหมาดซอฮู ถ้าเรามีค้างคาซอฮูที่ผ่านมา ละหมาดของเรานี่จะกลายเป็นชดโดยปริยาย เข้าใจนะแต่ถ้าเราเนียชดด้วยอันนั้นได้สุนัตในการเนียชดแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยขาดละหมาด ตั้งแต่จำความได้เริ่มบรรลุนิติภาวะไม่เคยขาดจนกระทั่งปัจจุบันอิชาเสร็จแล้วคืนนี้ว่างไม่ไปไหนละหมาดซอฮูเฉยๆได้ไหมไม่ได้ อันนั้นต้องเข้าใจให้ดีนะ แต่ถ้าเรามีกอฎอ ละหมาดได้ทุกเวลา ไม่มีตะฮริมสำหรับกอฎอนั่นจำให้ดีนั่น ไม่มีตะฮริมสำหรับกอฎอ กอฎอก็คือการจ่ายหนี้ ถ้าเราไป หัวรุ่ง ตอนซูโบฮ์ <laughs> ไปยืมตังเพื่อนเนี่ยเพื่อนเคืองอ่ะ แต่ถ้าเราไปตอนซูโบฮ์ไปจ่ายตัง เพื่อนเคืองไหมล่ะ ไม่เคือง อย่าว่าแต่ตอนซูโบฮ์ไปปลุกตีสองกลางคืนแต่ไปปลุกไปจะจ่ายหนี้นะเพื่อนหาเคืองไหม นั้นอุปมาอุปไมยให้เข้าใจง่ายๆเลยตะฮริมสำหรับกอฎอนี้ไม่มีท่านว่างตอนไหนท่านกอฎอได้เลย ทีนี้ วกมาดูคำถามที่พี่น้องถามกันเมื่อกี้ว่า เราละหมาดกอฎอ ด้านหลังโตอิหม่ามที่ละหมาดอาดะ สมมุตินะครับ เราไปละหมาดอิชา ที่บาลายหรือที่มัสยิด ทั้งที่อิชาที่บ้านเมื่อกี้เราทำแล้วนะ แต่ไปญะมาอะห์กับอิหม่ามแต่เรานี่ก็ดออิชาตัวอิหม่ามนี่อาดะทำเจ้าของวักตู คนอื่นก็ทำเจ้าของวักตูเราคนเดียวนี่ไปกอดอ เขาถามว่าได้ไหม ฮุกกลมได้และฮุกกลมซอ ฮุกกลมได้และฮุกกลมซอ อย่าว่าแต่ตัวอิหม่ามละหมาดอิชาเราก็อิชาต่างตรงที่ตัวอิหม่ามอาดะเราก็ดอ ต่อให้ตัวอิหม่ามอิชาเราซุฮรีเราก็ดอ ก็ซอเช่นเดียวกัน และได้ฟาดิลัตญะมาอะห์ด้วย พี่น้องจำให้ดีนะครับ ถ้าละหมาดอิริยาบถเดียวกัน กายฟิยัตเหมือนกัน จะกอดอหรืออาดะจะมะมุมหรืออิหม่าม หรือจะอากัสตรงกันข้าม ฮุกกลมซอทุกกรณี เว้น แต่ ตัวอิหม่ามละหมาดตามามเราละหมาดกอซอร ตัวอิหม่ามละหมาดกอซอรเราละหมาดตามาม อิริยาบถเหมือนกันนะ กายฟิยัตเหมือนกัน แต่ต่างตามามกับกอซอร ต่างแค่ตรงนั้น ถ้าอย่าง แบบนี้ไม่ซอ ทุกเล่มกิตับจะบอกไม่ซอ บางทีเราเดินทาง เจอมัสยิดเราก็แวะจังหวะเขาจะละหมาดซุฮรีพอดี ทีนี้เรานี่จะละหมาดกอซอร เจ้าของพื้นที่เขาละหมาดเต็มเขาจะกอซอรไม่ได้เขาไม่ได้เดินทางให้เราเลยคนเดินทาง เราจะตามหลังเขาไม่ได้นะเพราะเรากอซอร แต่ถ้าเราทำเต็มเหมือนเขา ได้ซอ เช่นเดียวกัน เราเดินทาง เราแวะที่มัสยิด เราก็ไปเข้าไปละหมาดกอซอร คนในพื้นที่มาละหมาดเหมือนกันมาสาย เขาละหมาดตามามละหมาดเต็มมาเป็นมะมุมเรา ไอ้นี่ก็ไม่ได้เหมือนกัน ทางที่อิริยาบถเหมือนกันนะ มีกิยามมีรอกอมีอิติดาลมีสุญูดมีนั่งระหว่างสองสุญูด มีเหมือนกันหมดเลย กรณีกอซอรกับตามามอย่างเดียวที่เหมือนกันแต่เป็นอิหม่ามกับมะมุมไม่ได้ เป็นอิหม่ามมะมุมกันไม่ได้ระหว่างกอซอรกับตามาม แต่ถ้าซุฮรีกับอัสรีกอดอกับอาดะมักริบกับอิชาซุบฮีกับซุฮรีได้ทุกกรณี เข้าใจนะครับ แต่ถ้ากาฟิยัตไม่เหมือนกันอันนั้นไม่ซออยู่แล้ว ละหมาดกอดอซอฮูไปตามตัวอิหมัม ละหมาดมายะ ซอไหมล่ะแบบนั้นแบบนั้นไม่ได้แล้ว ละหมาดมายะไม่มีการรอกอ คือรายละเอียดนี้นะครับพี่น้องอุลามะเขาได้ตันวีนในกิตาบของพวกเขาอย่างละเอียดถี่ถ้วน อยู่ที่เรานี่ว่าเราเรียนมาบ้างหรือยัง เราจำบ้างหรือเปล่าอยู่ที่เรา ทุกอย่างถูกบันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อมีการบันทึกจะต้องมีที่มาที่ไปจากอายะห์กุรอานหรือจากหะดีษ อย่างน้อยก็จะต้องมีกิยาส ถ้าไม่มีตอเตาะไม่มีตัวตรงก็ต้องมีการเปรียบเทียบ ถ้าไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งอุลามะเขาจะไม่บันทึกเด็ดขาด คนกลัวอัลลอฮ์จะกล้าทรยศพระองค์ ยิ่งเฉพาะมาทรยศทำเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างนี้โอ้ ตายแล้วเป็นร้อยปีตัวอักษรยังติดอยู่ตรงนั้นแหละ ตายไปแล้วพันปีตัวอักษรติดอยู่ตรงนั้นแหละ ทีนี้ชัดเจนนะครับจากคำถามที่ท่านถามว่า เราละหมาดกอดอตัวอิหม่ามละหมาดอาดะ ซอไหมซอครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้น อย่าว่าแต่ฟัรดูต่อฟัรดูเลย ต่อฟัรดูกับสุนัต ตัวอิหม่ามละหมาดตะราเวห์มันสุนัตตะราเวห์ ไอเราไปกอดอ ก็ซอ พอตัวอิหม่ามให้สลามเราก็เพิ่มอีก2 รอกะฮ์ ซอ เพราะอิริยาบถไกฟียัตละหมาด เหมือนกัน ละหมาดตะราเวห์ก็มีรอกอมีเอติดาล มีสุญูดมีนั่งระหว่างสองสุญูด ละหมาดกอดอวักตูของเราก็เหมือนกัน ทีนี้ชัดเจนนะครับและพี่น้องอย่าขี้เกียจในการกอดอ ทุกคนที่มีกอดอจะมีความรู้สึก ขี้เกียจ ไม่ว่าใครแหละจะขี้เกียจไอ้ความขี้เกียจนั่นแหละที่เราจะต้องสู้กับมัน เราจะต้องสู้กับมัน ถ้าเราแพ้ เราก็จะไม่ได้กอฎอไปตลอดชีวิต สิ่งที่มนุษย์เนี่ยขี้เกียจ บรรดาความดีทั้งหลายยิ่งได้ความดีมากความดีหนัก มนุษย์ยิ่งขี้เกียจ ถามว่าทำไม ชัยฏอนก็จะเล่นงานมากเล่นงานหนัก ไอ้ประเภทเล็กๆน้อยๆไม่ค่อยจะขี้เกียจไอ้ที่หนักๆขี้เกียจ เช่นเรียนวิชาอุซูลผลบุญนี่มากเหลือเกิน แต่มารู้สึกขี้เกียจ กอฎอละหมาดผลบุญมากเทียบไม่ได้กับตะราเวห์ แต่รู้สึกขี้เกียจ แต่พอตะราเวห์ไม่ค่อยขี้เกียจเว้ยเดี๋ยวมันกลายเป็นอย่างนั้นไป นี่คือความจริงนะครับ จะอ่านอัลกุรอานอะไรรู้สึกขี้เกียจ แต่ถ้าอ่านข้อความใน Facebook อ่านได้ทั้งวัน เห็นไหมล่ะ จริงไหมนะที่พูดเนี่ย